จดหมายเชิญจาก นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งไปยังหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อืม
เรื่องสภาปฏิรูปการเมืองหาทางออกประเทศไทย วันนี้พรรคประชาธิปัตย์โดย
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ตอบกลับไป
อืม
เขียนถึงสองหน้ากระดาษว่าเหตุผลของการไม่เข้าร่วม นะครับ
อืม
คุณไพศาลมองเกมที่หลายคนผู้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ ที่นับหน้าถือตาหลายคนที่ถูกเชิญเข้ามาเป็นคณะกรรมการเนี่ยอดีตนายกบางคนก็เข้าร่วมอดีตนายกบางคนก็ไม่ได้เข้าร่วมนะครับ
คือ สื่อมวลชนเนี่ยถามอยู่ตลอดนะครับว่า ตกลงเนี่ย นายกส่งหนังสือถึงพรรคประชาธิปัตย์หรือไอ้พรรคประชาธิปัตย์กับพันธมิตรหรือยัง
ครับ
นะครับทวงถามตลอดสื่อมวลชนที่ผ่านมานะฮะ
ครับ อืม
ทวงถามในท่ามกลางที่ รัฐบาล นายกมอบหมายให้กับ ท่านรองนายก พงเทพเทพกาญจนากับคุณวรเทพรัตนากรนะฮะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยดำเนินการเนี่ย มีความเคลื่อนไหวตลอดมีความคืบหน้าตลอดมีคนเข้าร่วมตลอดมีคนตอบรับเข้ามาตลอดส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มีสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลนะครับแล้วก็มีบางคนที่ เป็นกลางๆหน่อยก็มีพวกภาคเอกชนนะฮะแล้วที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือคุณอานันท์ปันยารชุน
ครับ
ซึ่งฝ่าย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการ ผลักดันสภาปฏิรูปการเมืองเนี่ยก็คิดว่าคุณอานันท์จะไม่เข้าร่วม แต่เอาเข้าจริงคุณอานันท์ก็มีจุดยืนในการที่จะไม่เลือกข้าง นะครับเพราะว่า ทุกรัฐบาล ตั้งแต่คุณทักษิณมานะครับคุณอภิสิทธิ์มาจนถึงคุณยิ่งลักษณ์ คุณอานันท์มาหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ประเด็นจดหมายถึงประชาธิปัตย์คราวนี้เนี่ย ทำให้คนจับตามองอย่างมาก
อืม
ซึ่ง ดูจากเนื้อหาแล้วเนี่ย คุณอภิสิทธิ์เองก็ชี้แจง ละเอียดยิบเลยนะครับแปดข้อเท่าที่ผมดู
ครับ
เป็นแปดข้อที่ บางข้อเนี่ย เป็นการทวงถามบางข้อเป็นการ ชี้ให้เห็นว่าในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เองเนี่ย ก็ได้ดำเนินการในลักษณะอย่างเนี้ย นะครับ แต่ก็ไม่ได้สานต่อจากรัฐบาลนายกปูนายกยิ่งลักษณ์เลย อะไรเงี้ยนะครับ ส่วน ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ คุณอภิสิทธิ์มองว่า เงื่อนไขต่างๆที่มันเกิดความขัดแย้งเนี่ย ทางนายกปูไม่ได้พูดถึงหรือไม่ได้ ดำเนินการเพื่อที่จะให้เกิดการถอนร่างพรบนิรโทษกรรมออกก่อนซึ่งเป็นเงื่อนไขความขัดแย้งสำคัญ
ครับ
อันนี้อันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเป้าหมายของการที่จะ ไปสู่ ของสภาปฏิรูปการเมืองครั้งนี้จะไปสู่จุดไหน จะปรองดองกันยังไงจะปรองยองดองกันจนถึง จุดที่ ยุติเลยหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปถึงจุดนั้นผมเข้าใจว่าคุณอภิสิทธิ์เคยพูดอยู่หลายครั้งนะครับว่า อย่างคุณทักษิณเนี่ยฮะ คดีของคุณทักษิณจะเอายังไง คุณอภิสิทธิ์ถามก่อนหน้านี้
อืม
คดีความต่างๆที่เกี่ยวกับ ฝ่ายต่างๆที่ยังไม่ ยังเป็นคาราคาซังอยู่เนี่ยปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมจัดการได้ไหม ไม่ต้องเข้าไปสู่ การนิรโทษได้ไหม ส่วน นอกจากนั้นค่อยมาว่ากันในเรื่องของการ เดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าทางอย่างไร พอถึงตรงนั้นเนี่ยมันถึงจะเห็นชัดว่า จะปลองดองกันได้ยังไง อันนี้คุณอภิสิทธิ์เคยเคยพูดก่อนหน้านี้
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นถามหา เป้าหมายสุดท้ายเนี่ย ผมเข้าใจว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันนี้
ครับ
เพราะว่าถ้าคุยกันแล้วถ้าเรื่องเหล่านี้ไม่ได้พูดถึง หรือเรื่องที่สภาปฏิรูปการเมือง เสนอมาแล้วทำไม่ได้
อืม
รัฐบาลไม่ทำจะทำยังไง
อืม
หรือเสนอในสิ่งที่ยากที่รัฐบาลจะทำได้เนี่ยรัฐบาลจะทำไหม ถ้ารัฐบาล ตัดสินใจว่าทำ ใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ง่ายละ คำถามที่ต้องถามต่อก็คือว่า เมื่อสิ่งเหล่านี้มันยังคาใจกันอยู่เนี่ย ประเด็นก็น่าจะมาอยู่ที่ว่า ทุกคนเนี่ย ถ้าคิดที่จะตั้งเอาสภาปฏิรูปการเมืองในยุคของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่ง ถือว่า ทอดสะพานมาแล้วเนี่ยนะครับว่า ถ้ายังไงก็จะปรองดอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะพยายามเนี่ย ถ้าสภาปฏิรูปการเมืองชุดนี้เนี่ย สามารถที่จะ ประกาศสิทธิ์ได้ คือสามารถที่จะมีความเห็นมีอะไรเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่ ที่ทั้งรัฐบาลเองทั้งทุกฝ่ายทุกส่วนเนี่ยพร้อมที่จะทำตามได้เนี่ย มันก็มีมิติมีโอกาสที่ดี แต่ถ้า แค่คุยกันแล้วก็ถกกันอย่าง ละเอียดยิบ มากมายแต่ไม่เป็นผล อันนี้ก็ต้อง ดูว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยที่จะเริ่ม
ครับ ครับ
นะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไง
ครับก็ก็คงดูทิศทาง
ครับ
ก็ได้ข้อชัดเจนจากพรรคประชาธิปัตย์ไม่ไม่ร่วมนะครับ
ครับ
ก็ต้องจับตาดูว่าสภาปฏิรูปที่ มีข่าวว่ากันว่า นายกเองเป็นคน หมายมั่นปั้นมือและคิดเองเรื่องนี้
ครับ
นะครับ